สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ด้วยนะครับผม สนุกสนานกันหรือเปล่าเนาะพี่น้องสงกรานต์ปีนี้ <coughs> 14 เมษายนครับพี่น้องครับเจอกันอีกแล้วพี่น้อง ก็ไม่ได้ไปไหนพี่น้องครับนั่งเล่นหน้าบ้านขายแบตขายของไปเรื่อยพี่น้อง วันนี้สวัสดีพี่น้องด้วย คาราเมลครับพี่น้องครับสำหรับพี่น้อง FC ท่านไหนนะครับไม่ว่าพี่น้อง FC หรือพี่น้องชาว YouTube ที่ชื่นชอบชวนชมนะครับ <coughs> นี่คือดอกคาราเมลพี่น้อง ในวันที่เขาบานเต็มที่นะครับเป็นไม้ที่ แข็งแรงแล้วพี่น้องนะแข็งแรงแล้วครับผม หลังจากที่ตัด รากแต่งราก แล้วก็เอามานั่งแท่นนะครับพี่น้องครับ เป็นไม้ที่สมบูรณ์พี่น้อง เอามานั่งแท่นนะครับเมื่อเขาสมบูรณ์นะครับสำหรับคาราเมลพี่น้อง ดอกจะเป็นเช่นนี้แหละพี่น้องครับ ดอกก็จะเป็นพุ่มเป็นพวงอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ดอกคาราเมลนี่ ทนต่อแดดนะครับพี่น้องครับ ทนต่อความร้อนพี่น้องนะครับผม สวยงามนะครับพี่น้องครับคาราเมล ดอกสีเหลืองครับผม ก็วันนี้หลักๆเลยพี่น้องครับ จะมาแนะนำพี่น้องเรื่องของการ ดูแลชวนชมพี่น้องหลังจากที่เราตัดกิ่งออกไปแล้วนะครับพี่น้องครับ พี่น้อง FC ท่านไหนที่เลี้ยงชวนชมอยู่นะครับผม เราตัดกิ่งเขาไป เพื่อนั่งแท่นต้นอื่นนะครับพี่น้องครับ การดูแลหลังจากตัดกิ่ง นะครับ ก็คือการเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้เขานะครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้อง FC ไม่ว่างไม่มีเวลานะครับ อย่าลืมนะครับตัดกิ่งแล้วนะครับให้ปุ๋ยเขาด้วยพี่น้องครับ จะใช้ปุ๋ยเคมี8 24 24หรือว่าปุ๋ยยูเรียก็ได้นะครับผม ก็ให้เขานิดๆหน่อยๆพี่น้องนะครับหรือไม่ก็ปุ๋ย ขี้วัวขี้ควายนะครับ ถ้าอยากให้ดีก็แนะนำนะครับผมเปลี่ยนกระถางไปเลยนะครับ เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้เขาไปเลยนะครับพี่น้องครับ เพื่อเขาจะได้แตกกิ่งแตกใบใหม่พี่น้อง นะครับ หลังจากที่เราตัดกิ่งไปแล้วนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาดูกันครับพี่น้องครับ ครับผมพี่น้องครับก็ยกตัวอย่างให้ดูเลยต้นนี้พี่น้องเนี่ย เกลี้ยงตับ <laughs> แดงจักรพรรดินะพี่น้องครับ ไม่มีกิ่งมีอะไรเลยพี่น้อง เหลือกิ่งเดียวครับนี่เอาไว้ทำสายพันธุ์ครับ หลังจากที่เราตัดไปแล้วนะครับพี่น้องครับ เราต้องเปลี่ยนดินนะครับ บำรุงเขาใหม่พี่น้อง เพื่อให้เขาแตกกิ่งแตกใบเยอะๆนะครับพี่น้องครับ ถ้าเรา ไม่อยากเปลี่ยนดินนะครับถ้าเป็นเช่นนี้นะพี่น้องครับเนี่ยก็เอาปุ๋ยมาใส่ได้เลยนะครับเนี่ย ใส่ปุ๋ยให้เขาหน่อยนะครับพี่น้องครับเนี่ย มีดอกก็ช่างมันนะครับ หรือจะรอให้ดอกเขาหมดก่อนค่อยมาใส่ปุ๋ยก็ได้นะครับพี่น้องครับ แต่แนะนำว่าเราต้องเปลี่ยนดินให้เขานะครับพี่น้อง ก็สำหรับเรื่องการเปลี่ยนดินนะครับพี่น้องครับ ผมใช้โฟมอย่างเดียวพี่น้องในการรองก้นกระถางนะครับพี่น้องครับ เลยพี่น้องครับ ใช้โฟมในการรองก้นกระถางพี่น้องครับ เราจะได้ไม่ต้องสิ้นเปลือง มะพร้าวสับใหญ่นะครับผม เวลาเราไปซื้อมะพร้าวสับเล็กมาพี่น้องครับ เขาก็จะมีมะพร้าวสับใหญ่ปนมาเหมือนกันนะครับพี่น้อง แล้วก็รองไปเลยแบบนี้พี่น้องครับ เราต้องบำรุงนะครับพี่น้องครับ เราต้องบำรุงเขาด้วย ถ้ามีปุ๋ยออสโมโคสก็ใส่เข้าไปนะครับพี่น้องครับ เราจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนดินบ่อยนะครับผม ใช้แค่สูตรเสมอเสมอก็พอแล้วพี่น้องครับ การรองพื้นเนี่ยถ้าเราใส่น้อยไม้ก็ไม่พอกินพี่น้องนะครับ ถ้าเราใส่เยอะก็เปลืองอีกพี่น้อง ก็ไม่รู้จะว่ายังไงครับ เป็นการดูแลชวนชมหลังจากที่เราตัดกิ่งนะครับพี่น้องครับ สำคัญนะครับพี่น้องเราจะต้องเปลี่ยนดินให้เขานะครับ ต้นนี้ผมให้น้ำไปเมื่อวานพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับผม แล้วก็ยกขึ้นมาตั้งไว้อย่างนี้เลยนะครับพี่น้องครับ หลังจากนั้นก็เอาดินใส่เข้าไปนะครับ มีดินมีมะพร้าวสับเล็กก็ใส่เข้าไปพี่น้อง ปุ๋ยเราลองไปแล้วรอบหนึ่งพี่น้องครับเราก็จะมาลองอีกรอบ เพื่อให้เขาแตกกิ่งเยอะๆพี่น้องครับหลังจากที่เราตัดไปแล้ว เป็นการเปลี่ยนดินให้เขานะครับพี่น้อง ครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพี่น้องครับผม อย่าลืมนะครับถ้าเรา ตัดกิ่งแล้วพี่น้อง เปลี่ยนดินให้ชวนชมด้วยนะครับผม บำรุงเขาใหม่พี่น้องครับ เราต้องบำรุงเขาใหม่ครับ เรียบร้อยนะครับผม ถ้าเราไม่อยากเปลี่ยนดินนะครับพี่น้องครับก็ เอาปุ๋ยให้เขาด้วยนะครับ รดน้ำเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเอาปุ๋ยใส่ให้เขาด้วยนะครับ ชวนชมเราก็จะกลับมาสวยเหมือนเดิมพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็เลี้ยงไป เลี้ยงไปเลยนะครับ ดูอย่างต้นนี้พี่น้องครับนี่ ผมไม่ได้เปลี่ยนดินให้นะครับพี่น้องครับต้นนี้ครับ แค่ปุ๋ยมาใส่ให้พี่น้อง ใส่ปุ๋ยรดน้ำนะครับผม ต้นนี้ยังไม่ได้ถอนพี่น้องครับเพราะว่าเป็นไม้กิ่งรากธรรมชาติกิ่งรากตะขาบนะครับ ก็เลยต้องเก็บไว้ก่อนพี่น้องครับ นี่ต้นนี้เหมือนกันพี่น้องครับนี่ ตัดกิ่งไปแล้วพี่น้อง สองต้นเลยนะครับ ตัดกิ่งแล้วครับ ต้นนี้ก็จะเปลี่ยนดินให้เหมือนกันพี่น้องครับนี่เดี๋ยวรอดินก่อนครับ ยังไม่มีมะพร้าวสับพี่น้อง มะพร้าวสับหมดแล้วรอหลังสงกรานต์ครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูชวนชมที่เรานั่งแท่นไว้พี่น้องครับ ว่า ผ่านไป2 วัน 3 วันนะครับมันจะมีอาการแบบไหนนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยพี่น้อง นี่เลยครับผมพี่น้องครับ หลังจากที่เรานั่งแท่นนะครับพี่น้อง เราก็มาวางไว้ในร่มนะครับ เห็นไหมครับ แสงแดดลงได้นะครับพี่น้องครับแต่เรากรองไว้นะครับ อันนี้เมื่อวานพี่น้องครับนี่เมื่อวานเลยเห็นไหมครับ แค่คืนเดียวพี่น้อง ก็จะมีไอ้น้ำนะครับมีน้ำอยู่ข้างในพี่น้องครับเห็นไหม นี่นะครับ ทุกต้นเลยพี่น้องครับตอนนี้นะครับ ด้านในถุงพลาสติกก็จะมีแต่น้ำนะครับพี่น้องเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ปล่อยเขาไปนะครับพี่น้องครับ ผมนั่งแท่นไว้ผมก็มาในร่มนี่แหละพี่น้อง ตรงนี้จะเป็นไม้ที่นั่งแท่นนะครับพี่น้องครับ ถึงจะมีดอกแต่ผมก็ เอาสีอื่นมานั่งแท่นแทนนะครับก็เป็นไม้แฟนซีไปพี่น้องครับ นี่นะครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็ติดแล้วพี่น้องครับนี่เอาถุงพลาสติกออกแล้วครับผมนี่นะครับ เอาถุงพลาสติกออกเรียบร้อยพี่น้องครับ ก็จะไว้เลี้ยงไว้ในร่มก่อนนะครับเหมือนกับต้นนี้พี่น้อง นี่ครับเห็นไหมครับ ยังไม่ได้ตัดเชือกตัดยางออกเลยพี่น้องนะครับนี่ แล้วก็เลี้ยงไว้ในร่มก่อนพี่น้องนะครับ ใจเย็นๆนะครับผม เราไม่ใจร้อนพี่น้องครับ นี่ขนาด ดูไม้ต้นนี้พี่น้องครับนี่ ตัดทำรากใหม่พี่น้องนี่ครับ จากไม้ที่ จะรอดไม่รอด จะรอดแหล่ไม่รอดแหล่พี่น้องครับนี่กลายเป็นไม้สวยไปเลยนะครับ สำหรับรากตะขาบต้นนี้พี่น้อง นะครับผม ก็ยังมีอีกหลายต้นพี่น้องครับที่ต้องไล่นั่งแท่นอีกนะครับ นี่ครับ มามุมนี้ก็เจอแต่บาร์บี้พี่น้องครับนี่ บาร์บี้นะครับรุ่งอรุณก็สวยเหมือนกันพี่น้อง FC ครับ ดอกรุ่งอรุณนะครับผม ก็สำหรับพี่น้อง FC ที่ชอบสีเหลืองๆนะครับพี่น้องครับนั่นก็คือคาราเมลครับ ดอกเขาออกบานเต็มที่แล้วพี่น้องครับนี่ สวยงามแล้วนะครับนี่ เฟอร์รารี่นี่ต้องเลี้ยงไปอีก สักระยะหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้ก็ แต่งตัวแล้วพี่น้องครับเตรียมจะแทงช่อดอกนะครับ เฟอร์รารี่ นะครับผมนี่ ก็ลาพี่น้องไปด้วยคาราเมลนะครับผมพี่น้องครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ ตัดกิ่งแล้วนะครับ เราต้องดูแลเขาอีกนะครับนั่นก็คือการเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้เขาไปเลยนะครับพี่น้อง ไม้เราจะได้สวยงามนะครับพี่น้องครับจะได้กลับมาสวยเหมือนเดิมพี่น้องหลังจากที่เราตัดกิ่งไปจนจะหมดแล้วนะครับ ลากันด้วยคาราเมลพี่น้องครับ นี่นะครับผมลาไปก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ